เข้าไหนเข้าเอเฮ้ยมีอันติ
ค่อย โอ้ยไปเกียร์ลืมอัดคลิปเจริญเลย <laughs> ป่ะป่ะ เราต้องขึ้นโกกัน
ลองดึงสลิงมานะ
โอ้โหโดนกันทั่วหน้า
ให้โดนใบกลัวไหม
ป่ะป่ะป่ะ
4 วิก็มาแล้ว
Spike's here.
ไป
I got the spike.
แค่นั้นแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่นไอ้พวกเหี้ย
ไปไป
ใบมันเถอะไอ้สัตว์ใบมันเถอะ กลายเป็นเลนาได้คิวเฉย
สกินสกิน
Two screens, 74. 74 extra. Extra nest on top, one flank,
วันแฟง วันแฟงวันแฟง
one nest, one hell.
เหี้ยตก
Hell and flank.
โอ้ยตกใจโอเมนหมด
Okay, last hell.
Player standing.
อ๋อสวัสดีสวัสดี
Oh, NT guys, NT. I bet.
ไอ้เหี้ยโอเมนแม่งมาตอนไหนวะผมตกใจหมดเลยโอเมนฝั่งเราอะไอ้เหี้ยผมตอนเมื่อกี้มันวางอยู่ใช่ไหม
ไม่ อ่า
อ่ะพอมันวางเสร็จผมไปอยู่ตรงที่มันตายเห็นปะเออแล้วสักพักมันไปยิงอยู่ข้างซ้ายผมทะลุ
อ่า
smoke มานะเฮ้ยไอ้เหี้ยผมก็หันไปผมก็หันไปยิงเลยปุ้งเอาเหี้ยเพื่อนเราเนี่ยไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตายเลย
เรียบร้อยตายไหนแล้ว เปิดจุดอะดิ
เสียดายเมื่อกี้ แต่ผมแค่ถ้าเกิดคลิปนี้เรา ชนะก็เอาลงถ้าแพ้ก็ไม่เอาลง
อืม
เพราะเราไม่พิงโก
No prison.
ไอ้เหี้ย
กดบีกดบี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ถามจริง
แล้วผมต้องวางประเด็นนะ
ใช่ เว้ย เธอยกเลิกการตี ข้างบน
เดี๋ยวแป๊บนึง หลังเข้า
ข้างบนตายอะ
Swarm grenade out.
วันแฟงวันแฟง
Grenade.
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเข้าตอนไหนวะ
Down B.
กู
One enemy remaining.
เออ รอไม่ตายนะไอ้สัตว์
วันแฟง
โอ้ ขึ้นไป
In sight.
Still in sight.
Behind you.
เย็บ นาย โอ้ย
เบื่อมากเลยเวลาด่านเนี้ยถ้าวางบอมแล้วไม่มีเสกเนี่ย
เล่นยากนิดนึง
มันโดนตัดง่ายมันโดนตัดง่าย
เศร้าเลย
เดี๋ยวใครเอาบอมให้ผมผมทิ้งบอมแม่งเลยไปดู <laughs> ไม่ถือด้วย
เออมันไม่ค่อยแผนด้วยประเด็น เอาไปกินมาหน่อย แลกกัน เก็บสีขาวให้ผมหน่อย
ได้ได้ได้
ชอบสีขาว
ซื้อมาครั้งแรกผมซื้อสีขาวเลยนะ เพราะผมชอบเล่น
เอาวะ โกแล้วแหละจังหวะนี้
Here. Bomb grenade out.
Nice kill, Reno.
เฮเว่น
Placing alarm bot.
ได้ นาย
This is fun. Who needs training dummies when you have real dummies?
ไป เราต้อง ขึ้นโก เราต้องขึ้นโก
Do it again. Plant the spike.
เรียบแล้ว
148.
แว
Mid, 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 mid.
โอเค อ้ายิงไม่โดน In smoke sorry ก็เดือบ้าก็ยิงไม่โดน
126, 120.
ไม่
You got this, bro. You got this. 126, Sage no heal. Jett's like 70 something HP.
เน็ตมันซุกไหมเนี่ย
Sage is 30 HP. NT, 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 NT.
อันนี้เป็นที่เน็ตมันใช่ไหม
น่าจะใช่เป็นที่เน็ตมัน
แหลก
Nah, bro, it's okay, it's okay.
โอเคโอเค
We get a pick, we move in. Got it?
เราลงคลิปพรุ่งนี้เลย เออแล้วก็ชนะลงคลิปพรุ่งนี้เลยตัดลงใส่พงใส่เพลงไม่ใส่ออกเอฟเฟกต์อะ ใส่เพลงอย่างเดียวพอ <laughs>
Cheers, mate.
intro ใส่เพลงจบแค่นั้นไม่มีอะไรมาก หาเพลงอะไรดีอะ ถ้าเพลงไทยก็ยังไงดี
เพลงฝรั่งด้วยเพลงของไอ้นั่นน่ะที่มันไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม ไม่เอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์ก็ได้แต่ว่าต้องใส่เครดิต เฮ้ยเป็น โอ้ sorry sorry sorry
Out.
ก็มากูตายอีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราต้องขึ้นโค
Blinded.
Two mid two mid two mid
Placing swarm grenade.
planting แพนเลยแพนเลยแพนเลย mid สองตัวระวังแฟง เทียบทู แฟง
Watch flank.
นาย heaven heaven เลยนะ
โอ้เจ็บจังวะ
I think flank.
เกมนี้สั่ง
Only.
เอาบังเอาบัง
Flank, flank.
เหี้ยมุมนี้แม่งโคตรเหี้ยเลย
นาย
Jeez, bro.
โคตรเอา
21 kill and a half, bro. Let's go, guys.
Last round in the half.
เฮน่า number one
Thank you. Thank you, Reno number one. Thank you, man.
ผมกับไอ้เหี้ยสกายยังไม่ยิงกันเลยเนี่ย
I know ยิงไม่ได้เลย โอ้โหล่อไป21ตัวแล้วอะ
ดีแล้ว
แลกปืนกันแลกปืนกัน ไอโกบี
Found one.
มีแฟงไม่มี โกบีแฟงชิบหาย อย่างเงี้ยเก่งมาก
Bad guys, my bad, my bad. Oh, fuck, man.
สโนสโนสโน
โอ้ย
หายแล้วจะได้ยังไงดี โอ
My bad, my bad.
้ย
Oh.
sorry sorry sorry
My bad. งั้ นผมจะยื่นมือ้ไปแล้วแบบยกมือยอมแพ้
โอ
Omen, next time can you flash?
โคตรยากเลย
ไอ้สัตว์
I think that'll be better. You can peek after flash.
เบื่อใช่ไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาละสนุกสนุกกูละได้รับละ
สนุกเลย
ไม่รู้ว่าผมต้องคิว10 กว่าให้ได้อะ
โอดินเจฟานี่
<coughs>
แน่มาวางตรงนี้อีกแล้ว
มันเป็นที่เช็คอยู่แล้วอะ
เคยข้างบนควรแดดติดเคยแดดติดไก่มารอบหนึ่งละ
Five stacking A, guys.
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะมันต้องให้สลามบอดอยู่เพราะมันยิงเช็คไงแล้วเจ๊จะต้องไปอยู่ตรงนู้น
ไม่อันนี้ไม่
เนี่ยดึงสลิงแล้วก็ไปโดดตรงนู้น
อันนี้ไม่ใช่ alarm bot อันนี้มันอันนี้ toilet
เออนั่นแหละ
Sky, can you flash for info?
เออไอ้ปืนกลอ่ะ
You say blinder if there's people.
เชื่อผมไหมเข้าบี เฮ้ยแต่เซตว่ะ เห็นไหม
Hey guys, A, A, get your ass here.
เห็นไหม รู้หมดเลย
ร้อยไก่กู
75 Sage, my bad.
Enemy spotted A.
ผมเล่นเล่นใน
Nice.
Spike down A.
Omen has a flank. Wait for Omen.
เซตอยู่นี่ <coughs>
Omen, Wi-Fi dot died, bro. Oh, get back.
บนมีเจ็ดก็อยู่ล่าง ไม่ต้องรีบไม่ต้อง รีบเพื่อนอยู่ล่าง
One more here.
โอ้โห
โรเทตปะวะ
อยู่นี่มันอยู่นี่
ไม่ต้องพี่ก็
ไม่พี่ได้ไง
กำลังจะ
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เออเดี๋ยวดิผมมีสลามบอดอยู่ใจเย็น
60
Sage is low.
อีกตัวหนึ่ง เจ็บแล้ว
Sage is one tap, one tap.
Spike down A.
เอา
Nice!
<laughs>
เนี่ ย
Oh my god, just do better, bro.
ไอ้นะ นาโนสวอมันเอาเรื่องว่ะ นาโนสวอทำพิษว่ะ
ผมบอกแล้วผม บอกแล้วอย่าให้กูได้รับไอ้สัตว์ สนุกกูแล้ว
นาโนสวอมันทำพิษว่ะ กูด
พูดเลย
Yeah, bro, good shit. Holy shit.
อ่าแดดได้แล้วเนี่ยไปถ้าจะแดดอะผมไปอยู่อย่างเงี้ย
นาย ไม่
ต้องไปแล้วอยู่นั่นไป แล้ว
Sky, you flash for info.
ใจเย็น
If they are there, can you say here or type, just type
ใจเย็น
แม่งเดินฝั่งนู้นนี่หว่ามันเลยไม่โดน
B.
วันมิด
โอเคเซตบี
มิดเดท
เซตเอเซตเอ
Smoke type A, bro.
วันมอวันมอ
A is A.
ไหน
A is A.
ต้องเป็นกูที่ตาย
Two on belt, two on belt.
โทษทีไม่โดนพี่วะน้อง
ได้สองตัวเลย นาย เจ้แล้วเดียวหัวแตก
รอแม่งเลยรอแม่งเลยรอแม่งเลยตัวเดียว
อย่างนั้นแหละโอ้
รอแม่งเลยรอแม่ง
Nice. Oh my god.
เลยตัวเดียวอะ
โคตรเอาบอกเลยโคตรเอา
ทีมเราแม่งเอาจัด
Hard worker. Standing in between us and victory.
อยู่บายฮิว ขอซื้อฮิวไหมเนี่ยไม่เสือสกายยูบายฮิว เขาจะซื้อฮิวไหม ซื้อแล้วซื้อแล้ว
หาตัง ตังขนาดนี้ไม่ซื้อฮิวไม่รู้ว่าไงแล้ว
เมื่อกี้เขาไม่ซื้อฮิวเล่น
เข้าบีเหรอ
มันเล่นมิดอะ
ไม่มีระบีแล้วน่ะ
Go B, go B. Nice one. Nice one, Sky.
สกายยูฮิวนี่ yellow yellow
What? There's one yellow.
sorry sorry
What the fuck?
one yellow
One yellow. One yellow.
Spike down B.
เอ้า
Player standing.
ครับ เฮ้ยซ้ายซ้ายหันซ้ายเลยหันซ้ายตัวเลย
เออ
เออ
Nice. Oh my god.
สอนกัน <laughs> สอนกันหัวทิ่มกันเลยทีเดียวเชียว ปืนมา
โปะ
Omen,
ปืนมา
ปะโปะปะเลย
ปืนมา
can, Randall.
เพิ่มนะ เดี๋ยวปืนให้ ปืนอยู่นี่
ครับ
อยู่ ที่มันเท่เนี่ยจริงๆนะกดตัววายแล้วมันแบบมันไม่ถือพิกอะ
ใช่
อารมณ์มันเหมือนแบบ
มันเป็น <coughs> เป็น skin เดียวที่เอามาขายครั้งแรกแล้วมีเซ็ตหมุน
ใช
ปืนมีหมุ่นได้อะไรเงี้ย
มันอารมณ์เหมือนเป็นพลังจิต
ผมเลยซื้อไง อ้าวแล้วสลามบอทเด้งไปเด้งเด้งเด้งวะ เฮ้ย
Spike down.
เข้าเหรอ
ไม่ มันแฟงกันนานๆเลยทีเราเนี่ย <laughs> วิ่งใส่กันแบบโอ้โห
One enemy remaining.
Nice one, guys. Nice one. Oh my god, you guys are so good.
วิ่งใส่กันแบบ
อะไรวะไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ชนะ งงว่ะ
มันวิ่งใส่อ่ะ
เออทีมเราอย่างเอาอ่ะ
ไม่รู้ว่าตั้งชื่อคลิปอย่างเดียวเลยคือ วิ่งใส่ไม่ยั้ง
แต่รอบเนี้ยผมมีแววว่าจะเข้า B แน่นอน มีแววใช่นะ
เออแต่ไม่รู้ว่าแต่ทีมเราวิ่งใส่อย่างเดียวอะเมื่อกี้เห็นไหม
อืม ตะโกนใครมา
ผมไม่อัดตั้งแต่ต้นเกมอ่ะผมลืมไปเลย
เอ้ยเอวะ โอ้ยโทษว่ะ
I'm sorry, guys. I'm sorry, guys.
เข้าไปแล้ว
They going A, guys.
โอ้ออกไปแล้ว
โอ้
What the?
What the fuck
Last player standing.
timing
Lucky, unlucky, unlucky. It's okay,
สกายอ่ะคือน่าจะไปอยู่กับเพื่อนคอยฮิวให้เพื่อนไม่ใช่แบบมาออกมา peek อย่าง เงี้ยเอาจริง
NT, NT.
มันต้องให้ duel มันต้องให้โฟกไปจริงๆอ่ะโฟกไปอะถูกแล้วสกายควรมากับเพื่อน
มันล่อขนาดนี้
We got this.
ผมไม่บายนะผมบายสเปกเตอร์พอแล้ว
โอเค
Need a drop.
Can you guys buy Jet Spectre? Yeah.
มามามา โอ้ย
ออกมาอีกรอบวะไอ้เหี้ย
A again, guys. A again.
ไม่ตัวดีผม ต้องทำความสะอาดคีย์บอร์ดละ
โอ้ผมโดนว่ะ มาหายแล้วเข้าแน่เลย
อุ้ยอุ้ย โดนแฟด โดนแฟดเพื่อน
Enemy remaining.
ข้างบนบน
Sorry
เออสวย
ไม่ โอ้ยเป็นอะไรไม่รู้วันนี้ยังไม่โดน เลย
Match point.
ให้คนอื่นแบกขึ้นแล้วกัน <laughs> อยู่หลังท้ายเลยตอนนี้
เอานะ
เรน่าแบบเอาจัดจัด
ข้างเขาผมไปหลายรอบแล้วยืนซ้อนกันบ่อยมาก
เหมือนกันแหละ โอ้ย คีย์บอร์ดผมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนดีไหมเนี่ย
พอเล่นหน่อยวะอยากเล่นวะ
You want to hide it?
โอ้ย
Help, help, help.
ออมิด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 
เอ้ยมันมาผมอันนี้อยู่ เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วมันติดกับดักละ
Down B.
มีคนรู้ว่าเนี่ย ไปไม่ได้ผมเจ็บอะ ฮีโร่
หลังห่วยกูว่าละ
One enemy remaining.
โอ
Last player standing.
้ ย sorry เป็นอะไรวะเนี่ย
เอ้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่
เออมันไม่ยิงเช็คไปวะ เออ
GG.
แค่นั้นนะ
Thank you
GG guys, thank you guys, finally. Good team, bro.
ขึ้นยังขึ้นโกยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วแน่นอน 100%
โอเคเดี๋ยวขอห้าทีแป๊บนึง
จัดไป คิดแป๊บ ปึ๊บ โคตรเอาเลยทีมเราแม่ง นี่ขึ้นโกแล้วทุกคน รอบหน้าลงคลิปขึ้นโก เอ้ยขึ้นแพท จัดไป ถ้ามีโอกาส
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา